ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดทุกคนครับ ฮอดแล้วพี่น้อง เวลา แปดโมงสิบสามนาที ถึงโดมแล้วเอาไปส่ง ต้องยาแวะไปส่งไอ้ไงมา ไอ้ไงกับแม่ปี แม่ปีก็ไปน้ำเมื่อวานเนี่ย จากแวะไปส่งเพิ่นมา ฮอดโดมแล้วเวลาแปดโมงสิบสามนาที ถึงโดมอย่างปลอดภัย ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว โอ้ยใหญ่เติบนะโดมมาก็ได้ นี่ เอาเขาจริงๆแล้วก็ใหญ่บักคักเลย บ้านพักสาวน้อยเฮานี่ สุดยอด มาฮอดจอดถึงครับ บรรยากาศอยู่โดม โอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วไปไสบัดนี้ เมือบ้านบ่
รอไปแล้วเฮ็ดหยังแล้ว
โอ้
สิบแปด
บรรยากาศอยู่โดมเรา เตียงนอนเราได้จักตัวแล้วครับนี่
เฮ็ดตัวเป็นตัวอย่างมันแล้วแล้วบัดนี้พอเป็นชิ้นเป็นชิ้นประกอบเทื่อเดียว
โอ้
มันจังหัวส้นกัน
อ่าชนกัน
มีทางหนีอยู่นะช่องว่างที่เยอะ ไว้แล้ว มีช่องว่างแต่
แจ๋วเลยครับ
ช่องว่างแต่ละเตียงแต่ละแต่ละเตียงแต่ละเตียง
เม็ดเดียวเลย นอนเบาะไผเบาะมัน
งานครับ
เนี่ยพี่น้อง ช่างเพิ่นก็กำลังเฮ็ด กำลังลุยครับ เอาย่างไปส่องเบิ่งเพิ่นเรา พ่อใหญ่แหลมเฮ็ดหยังน้อพ่อใหญ่แหลมน้อ โอ้ยประกอบอีกแล้วพู้น เสร็จสิ้นภารกิจครับ งานสุดท้ายจบไปแล้ว เหลือสุดท้ายท้ายสุดอีหลีก็คือมื้อปิดวงครับพี่น้อง มาอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเรา ทุกผู้ทุกคนครับทุกชีวิตมา ฉลองอวยพรวันเกิดอีหล่า กับบอสโจ พร้อมพร้อมกันครับ มาฉลองวันเกิดพร้อมพร้อมกัน โอ้ยแดดบักคักเลย แดดบักคักเลยครับ ทางพู้นก็รับมอบ ทางพู้นกำลังสิรับมอบครับทางพู้น กำลังสิเสร็จสิ้นงาน กำลังสิแล้วแล้ว บรรยากาศอยู่โดมก็สิมีครูปอกับรถครัวแล้วก็ครูเอมาฮอดก่อนครับ เพราะว่าครูเอมากับยายปวงกับ อั่น อีหล่าแบม เพิ่นก็สิฮอดก่อน ต้าวเบิร์ดก็ตามหลังหลังมา ตามติดติดมา ฝากพี่น้องครับซื้อบัตรออนไลน์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับผู้ใดมาบ่ได้ ใครที่มาไม่ได้ แต่อยากลุ้นทองลุ้นหยังครับ ได้ลุ้นทองได้เบิ่งหมอลำม่วนๆพร้อม ปิดฤดูกาลคณะสุดท้าย ของหมอลำหมู่หมอลำวงใหญ่ เป็นคณะสุดท้ายครับ ปิดฤดูกาลสิบห้าที่จะถึงนี้ มื้ออื่นมื้อฮือนี้เอง ผู้ใดมางานลุ้นงัวลุ้นทอง มาเบิ่งมาชมเครื่องเสียงสองชุดครับ เป็นคณะแรกที่จะใช้หม้อเครื่องเสียงสองชุด ลองทดสอบเบิ่งในการปิดฤดูกาลพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต้าวเบิร์ดนำครับผู้ใดบ่ทันกดติดตามผู้ใดบ่ทันกด Subscribe กดแจ้งเตือนไว้ ฝากไว้อีกจักช่องทางหนึ่งของทีมงานสาวน้อยเฮานี่แหละ ความเคลื่อนไหวต่างๆ มุมต่างๆ เอาคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับผม